วันนี้จะมาดูหมาใหม่กินข้าวเด้อนะคะทุกคนหมาใหม่เนาะ
กินกับหมูหมูทอด
<laughs> หมาน้อยนะคะทุกคน กินอร่อยเลย กินด้วย
แข็งกึกเลย เคี่ยวไม่แหลกคายทิ้งนะ
หมาเก่าก็นู่นนะคะอยู่บนนู้น ตัวเล็กมากเลยนะคะทุกคน นี่ กินอร่อยเลย ชูหางด้วย ฟังเสียงน้องกินนะคะ ตัวเมียนะคะ ตัวนี้ตัวเมีย
มันชอบกินข้าวแข็ง
หืม
ข้าวนะมันไม่ค่อยกิน ข้าวข้าวบดตาตา มันค่อยทายให้มันซะ ทายทิ้งยัง
หมดละ
คืนนี่
อืม
มันเหนียวจะไปกิน
อัปโหลด Facebook ไม่สำเร็จแต่เพื่อดู
อันนี้นะคะจะกินเยอะกว่าตัวใหญ่เนาะ แต่เมื่อเช้านี้นะคะมูทูก็กินข้าวหมดเลย เอ้ยเก่งจังเลย ตัวเปียกละ อึ๊บอึ๊บ นี่น้องอุ๊บได้ด้วยนะคะ ตัวน้อย อืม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  อึ๊บ ไป
จะไปซื้อบ้านไอ้จุง
น้องตัวเปียกเนาะนิดหน่อย นะคะ หนูชื่อไหทองคำนะคะ นี่นะคะ ฝากติดตามหนูได้นะคะ หมาน้อย น่ารัก ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย น้องยายเขาเจอที่หลังบ้านนะคะ ก็เลยเก็บมาเลี้ยง <laughs> แต่น่ารักดี ทำให้ตัวแห้งก่อน เอ้ย